คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีธนูนะครับทุกคนชาวธนูนะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับภาพรวมจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ ดาวปีกันก่อนเลยนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะจะมีดาวใหญ่ย้ายทั้งหมดสามดวงพร้อมกันนะก็คือดาวพฤหัสดาวเสาร์แล้วก็ดาวราหู ซึ่งส่งผลกระทบกับทุกราศีอย่างแน่นอนนะแต่พี่ตี๋ก็จะพูด รวมไปเลยคลิปเดียวนะว่าเราจะได้ฟังไปทีเดียวเลยพร้อมๆกันนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ดาวปีดวงที่หนึ่งนะดาวมฤตยูนะครับในภพเรือนอริเกี่ยวกับสุขภาพนะอันดับที่หนึ่งเลยนะครับเกี่ยวกับคดีความภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายนะครับ ไอ้ที่ต้องระวังอ่ะของชาวธนูนะก็คือเรื่องของสุขภาพนะเพราะว่า ในปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวประจำตัวนะดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนอริอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะ อาจจะมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยปุบปับแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะในช่วงปีที่ผ่านมาแต่ว่า เดี๋ยวพอวันที่สิบสามพฤษภาเนี่ย ดาวพฤหัสเขาย้ายมาที่เมถุนก็ เริ่มทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายแล้วก็เริ่มดีขึ้นนะแล้วก็ดาวมฤตยูเนี่ยในภพเรือนนี้ต้องระวังเกี่ยวกับการเซ็นสัญญานะครับการค้ำประกันนะครับ ยังอยู่อีกประมาณหกปีนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวธนูทำอะไรก็ต้องระมัดระวังเอกสารอะไรพวกนี้ต้องดูแลตรวจสอบให้ดีๆนะครับ ทีนี้มาดูตัวตนของชาวธนูกันบ้างนะครับ ชาวธนูเนี่ยมีดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสนะซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมาอย่างที่บอก ดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนอรินะก็เกี่ยวกับคดีความหนี้สินสุขภาพแต่ว่าเดี๋ยววันที่สิบสามพฤษภาคมเนี่ย ดาวเขาจะย้ายมาที่เมถุนนะ ตรงนี้ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะเพราะฉะนั้นชาวธนูเนี่ยพี่ตี๋บอกเลยว่าเป็นปีที่สามารถตั้งเนื้อตั้งตัว นะใครที่แบบที่ผ่านมาเหนื่อยสุขภาพปัญหาหนี้สินภาระ เดี๋ยวรอวันที่สิบสามพฤษภาคมเนี่ยทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายแล้วก็เป็นปีที่ชาวธนูเนี่ย มีโอกาสลืมตาอ้าปากได้เลย นะ ทีนี้มาดูการเงินของชาวธนูกันบ้างนะครับ การเงินของชาวธนูนี่เขาเป็นดาวเสาร์นะชาวธนูนี่ก็จะขยันในการหาเงินนะครับแล้วก็ ขยันไม่พอเครียดนะมีการวางแผนมีการแบบ เอ่อ จะใช้จ่ายแต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังอย่างเต็มที่แล้วก็ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวเสาร์อยู่ในราศีกุมนะก็จะใช้จ่ายไปกับการเดินทางการศึกษาการเรียนรู้การเข้าสังคม นะแล้วก็วันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะดาวเสาร์ดาวการเงินเนี่ยจะย้ายไปอยู่ในภพเรือนพันธุ ก็เกี่ยวกับครอบครัวแหละก็ใช้จ่ายไปกับครอบครัวเรื่องที่จำเป็นจำเป็นทั้งนั้นเลยนะครอบครัวการเดินทางซ่อมบ้านซ่อมรถ นะดูแลลูกดูแลบริวารในครอบครัว นะบางคนก็มีโอกาสที่จะ ได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นะครับในช่วงปีสองปีนี้แหละนะชาวธนูนะครับ อ่ะทีนี้อีกดวงหนึ่งนะครับก็คือดาวราหู ดาวราหูเนี่ย ช่วงก่อนหน้านี้ ดาวราหูนี่เขาอยู่เป็นเจ้าเรือนภพสหชะนะก่อนหน้านี้อ่าอยู่ในภพเรือนพันธุใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะเดินทางบ่อย บางคนอยู่ต่างจังหวัดนะ อยู่ต่างถิ่นอ่ะช่วงที่ปีที่ผ่านมาก็อาจจะเดินทางกลับบ้าน ไปเยี่ยมดูแลบ้านหรือว่าบางคนก็ไปดูแลครอบครัวนะดูแลพ่อแม่อยู่ต่างแดนอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย อาจจะมีเกณฑ์เกินมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยขึ้น แล้วเดี๋ยววันที่ห้าพฤษภาคมนะ ดาวราหูจะกลับ มาอยู่เป็นเกษตรในราศีกุมนะ ก็การติดต่อการสื่อสารอะไรจะเริ่มนิ่งนะแล้วก็จะเริ่มมีความมั่นคงขึ้น ในช่วงปีนี้ไม่ว่าจะเป็น ภาพรวมๆของชาวธนูนะการติดต่อการ เจรจาค้าขายอะไรตรงนี้มันจะเริ่มชัดเจนแล้วก็เริ่มเห็นผลมากขึ้น นะครับก็อย่างที่บอกเป็นปี เป็นปีทองของชาวเมถุนเลยเอ้ยชาวธนูเลย นะ เพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ให้คุณกับเจ้าชะตาโดยตรงนะในปีนี้นะครับ ทีนี้ มาดูเรื่องเกี่ยวกับการงานกันบ้างนะชาวธนูเนี่ยดาวการงานเนี่ยก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับอยู่ในราศีเมษ นะภพเรือนปุตตะก็ หนึ่งนะมีงานใหม่งานที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารนะครับ งานที่เกี่ยวข้องกับ ความสนุกสนานก็ได้นะอาจจะไปทำงานร่วมกับบุตรบริวาร ไปช่วยงานลูกไปช่วยงานหลานอะไรประมาณนี้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็ ยังมีดาวอาทิตย์อยู่ร่วมด้วยนะซึ่งดาวอาทิตย์มาจากภพเดือนสุภะ อันนี้ก็อารมณ์ประมาณแบบอ่ะถ้าเกิดมีลูกนะในกรณีที่มีลูกลูกอาจจะเดินทางศึกษานะครับไปเรียนต่อไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องเข้าไปดูแลไปจัดการให้ แต่สำหรับคนที่แบบโสดอย่างเงี้ยอารมณ์ก็จะประมาณแบบ ไปยุ่งกับโปรเจกต์ใหม่ๆมีโครงการใหม่ๆอาจจะมีการโครงการใหม่ๆอาจจะต้องมีการเดินทาง นะมีการเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้ นะเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับ ความ นวัตกรรมใหม่ๆก็ได้นะในช่วงนี้นะ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับแล้วก็เรื่องของการงานก็อาจจะมีเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าดาวพุธ ดาวพุธเขาก็มาจากปัตตานีด้วยอาจจะมีคู่ค้าใหม่ๆเกิดขึ้นจากออนไลน์ต่างถิ่นนะก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ชาวธนูเนี่ยบอกได้เลยว่า สนุกกับการทำงาน นะมีอะไรที่ท้าทายให้ เรื่อยๆแหละเดือนนี้แหละ ทีนี้มาดูความรักดาวความรักนะก็คือดาวพุธเหมือนกันนะดาวพุธก็อยู่ในภพเรือนปุตตะก็มีโอกาสพบเจอรักใหม่ๆมีความสุขกับ ความรักครั้งใหม่ๆนะอาจจะเจอกันทางออนไลน์ต่างถิ่นนะเพราะว่าอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ นะครับ ความรักค่อนข้างที่จะ มีความ เติบโตขึ้น นะแล้วก็ดาวอังคารนะอีกดวงหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะดาวอังคารเขาก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยปุตตะไปอยู่ในมรณะเนี่ยมันมีโอกาสหนึ่งนะ อันนี้ทายดีก่อนนะลูกบุตรบุตรบริวารมีโอกาสเดินทางไกลนะเราก็ต้องเข้าไปดูเข้าไปดูแลจัดการ ทั้งตัวเราทั้งคู่ครองคนรักนะไปดูแลจัดการบุตรหลานบริวารให้เรียบร้อยมีภารกิจตรงนี้แต่สำหรับคนโสดนะคนโสดเนี่ย ก็ เรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆอาจจะ ต้องมีการเดินทางเกี่ยวข้อง นะก็ต้องวางแผนการเดินทางระมัดระวังเรื่องการขับขี่นะดูแลตรวจเช็คอุปกรณ์การเดินทางให้ดีๆนะครับ แต่อีกมุมนึงนะดาวปุตตะไปอยู่ในภพเรือนมรณะก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของบุตรหลานด้วยนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะก็ อะไรที่เราป้องกันได้ นะก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับอะไรที่มันป้องกันไม่ได้ บางทีเราก็ต้อง ยอมรับแล้วก็ แก้ไขกันไปนะครับตามเหตุและผล นะอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับไอ้ที่ต้องดูแลที่ต้องเตือนก็คือเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพภาระหนี้สินนะครับการค้ำประกันเอกสารสัญญาอะไรก็ต้องระวังนะจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวัง แต่ยังไงก็แล้วแต่ดาวประจำตัวได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เนี่ย ถือว่าดีนะเป็นปีทองของชาวธนูเลยคิดจะทำอะไรโปรเจกต์ใหม่ๆก็ลุยได้เลยนะครับ นะก็ขอให้รวยๆปังๆนะครับทุกราศีเลยนะครับ ก็ดูดวงให้สนุกนะครับทุกคนแล้วก็มีความสุขในทุกวันนะและทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ